เอาละครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม guyZa ch นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นRoblox blade ball นี่ก็อีเวนต์ฮาโลวีนมาแล้ว อันนี้ก็เป็น limited 600 Robux ลด 65% อีเวนต์นี้ผมไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ claim all ไปก่อน อันนี้คือ ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็น แจก อันเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นถาวรหรือเปล่า น่าใช่ถาวรนะ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน เคมไปก่อน อันนี้799 199 Robux ฟาร์มตังเลยเดี๋ยว วิ่งมาหาบอลเลยรีบ มี spin อ๋อ ก็คือ spin ตรงนี้ได้เลย ฮะ สุ่มเอา infinite ได้เหรอ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า อาจจะเป็นแค่แบบ เอามารวมกันได้ skill เฉยๆ Phantom เดี๋ยวไปอ่านความสามารถเหมือน อ๋อ ก็คือกดใช้ skill แล้วก็ warp ไปด้านหลังคนอื่น แล้วคนที่โดน warp ไปข้างหลังอาจจะโดน slow ก็คือแบบสมมติเราโดนเล็ง เราโดนบอลเล็งใช่ป่ะ เรากดใช้ skill ไปหาคนด้านหลัง เอ้ยไม่ใช่ warp ไป ด้านหลังคนที่เราเลือก ก็คือต้องเล็งนี่แหละ เนี่ย warp ไปด้านหลังเสร็จแล้วก็ตีโป้งนะ แบบนี้ เดี๋ยวผมขอไปหาโค้ดใส่แป๊บหนึ่ง โอเคเท่าที่ผมหามาได้ก็มีแค่โค้ดเดียว ก็อันนี้เอาไปใส่ได้ดาบ ดาบก็ อันนี้ ใช่ ต่อเลย ไปเล่นแรงเลยเหรอเอาจริง ได้เวลาไต่แรง เอา skill อะไรไปดี อ๋อ อันนี้มี skill เพิ่มใหม่ค่อนข้างจะเยอะ มีอันนี้ก็เป็น passive เหมือนกันสามารถกดกระโดดได้4ครั้ง ปกติมันจะโดดได้2ครั้งแบบนี้ แต่มันจะเพิ่มเข้าไปอีก2ครั้ง blink teleport ได้3ครั้ง แต่แบบ1ครั้งเสร็จปุ๊บก็ต้องรอ cooldown อีก3ครั้งต่อ1เกมมั้งนะ อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน น่าจะแหละ โอเค เดี๋ยวไปเล่นกันในเกมเลยเดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวเลือก skill ก่อนดิ ริปเปอร์ไปสักตาแล้ว เลือกปุ๊บได้เกมเลย นี่ลืม ล็อกอิน5วัน ได้ดาบใหม่ เริ่มทุกอย่าง ต้องระวังเอาไว้ให้ดีๆ เฮ้ย นี่ได้ stack แล้ว2 stack แย่ละ เฮ้ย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  บอลเมื่อกี้แบบเร็วมาก ดีนะไม่เล็งมาทางผมไม่งั้นน่าจะ ตาย น่าจะดับ โอ้โหมา4 stack แล้วยังไม่ได้สัก stack เลย น่าจะต้องเอา skill ฟีดมายิง โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวริปเปอร์ไม่ไหว กิวนี่แหละ อันดับ5 5ใน9 นะ โอ้โห สุ่ม แบบ10โอ้โห ยังไม่ทันได้ดู สุ่มแบบ10ครั้งก็จะได้เปิดไอ้นี่เอาเฮ้ย ไปกด skill ตอนไหนแล้วเนี่ย ร้อย เดี๋ยวน้องคานี่ก่อนนะ ไม่งั้นตอนท้ายเกมบอกเลย มา2 stack แล้ว ไม่ยอมให้ได้ stack อะบอกเลย ไอ้มันได้อีกแล้ว3 stack เรียบร้อย เดี๋ยวนะเหลือ3คนมา